ครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์กนัฐสุขสวัสดิ์อาจารย์สขาวิชาสินทอและครื่องโมคณะเทคโนโลยีข้ากรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับวันนี้เราจะมาเข้าโครงการไทยมุกด้วยกันนะครับวิชาพื้นฐานด้านออกแบบแฟชั่นสหรับชุมชน Basic f a s h ่น n Design Community นะครับวันนี้เราจะมานําเสนอนะครับพวกนีหรือผ้าย้อมดินจากภูเขาไฟนะครับเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นผ้ายอบดินเป็นการนําเอกลักษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับหรือนําของเดือใช้ที่เกิดจากภูมิปัญญานํามาเพิ่มมูลค่าด้วยการนํามาหมักแล้วก็ย้อมสีนะครับรลักษณะของสีผวกขณีก็คือสีน้ำตาลแดงเรามาดูกันนะครับว่าผ้าผวกขณีนะครับจะมาแปลรูปเป็นผลิตภัณฑ์หมวกได้ยังไงติดตามชมนะครับนะครับจะมานําเสนอ้วยการนําผ้าผวกขณีนะครับมาแปลรูปเป็นผลิตภัณฑ์ด้วยการนํานนมาแปล,ปปลปปรูรปหมวกทีนี้เรามาเกิดถึงอุปกรณ์การตัดเย็บนะครับก็คือได้นะครับเราใช้สีเดียวกับผ้าผวกขณีนะครับ ส่วนผ้ากาวก็เป็นผ้ากาวลิติดนะครับหมวกนะครับประกอบด้วยนะครับตรงกลางของหมวกนะครับแล้วก็ผนังหมวกนะครับเราจะจะเรียกว่าผนังหมวกแล้วก็ปีกของหมวกนะครับหมวกประกอบไปด้วยนะครับตรงกลางของหมวกนะครับด้านบนกับด้านล่าง2ชิ้นนะครับแล้วก็ผนังหมวกนะครับด้านนอก2ชิ้นข้างใน2ชิ้นนะครับปีกหมวกด้านนอก2ชิ้นแล้วก็ด้านใน2ชิ้นนะครับ ต่อจากนั้นปุ๊บเราจะมาเริ่มวิธีขั้นตอนการตัดเย็บกันเลยนะครับเราเตรียมชิ้นงานให้เรียบร้อยนะครับโดยการนําปีกหมวกนะครับหรือพนังหมวกนะครับเอาด้านถูกประกบกับด้านถูกเข้าด้วยกันนะครับเราเอาพนังหมวกนะครับสองชิ้นประกบเข้าด้วยกันโดยการนําด้านถูกประกบกับด้านถูกนะครับกัดตรงมุมให้เรียบร้อยนะครับหรือจุดเริ่มต้นนะครับทั้งสองด้านนะครับกับกัดมุมให้เรียบร้อย นะครับต่อจากนั้นปุ๊บเราก็ไปเย็บนะครับด้วยการย้ำจุดเริ่มต้นแล้วก็จุบจบนะครับนะครับ นำไปรีบแบตเตข็บให้เรียบร้อยนะครับทั้งสองด้านต่อจากนั้นปุ๊บเราก็เดินคิ้วทับนะครับเดินการเดินคิ้วนะครับโดยการแบตตะเข็บนะครับเย็บสองข้าง นะครับตัดเศษได้ให้เรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นปุ๊บเราก็ดาตรงกลางของหมวกนะครับมาประกบเข้าด้วยกันนะครับโดยการกําหนดมุมทั้ง4ด้านนะครับกัดมุมให้ตรงกรันทั้ง4จุดของแพทเทิร์นหมวกนะครับกัดให้ตรงกรันนะครับกัดโดยรอบนะครับแล้วก็นําไปเย็บ นะครับนำไปเย็บให้เรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นปุ๊บเราก็เย็บเดินคิ้วโดยรอบ1เส้นนะครับนะครับทีนี้นะครับรบกวนนิดหนึ่งหมวกนะครับก็คืออยากให้ชิ้นงานออกมาสวยทั้งด้านนอกกับด้านในเรานิยมใช้ผ้าเดียวกันนะครับคือสวยสามารถใส่ได้ทั้งสองด้านก็เลยใช้ผ้าสีเดียวกันนะครับการย้อมสีนะครับก็คือสามารถทําได้หลายสีนะครับด้วยการใช้ติกกย้อมสีเข้มกับสีอ่อนเวลาเราทําผลิตภัณฑ์สามารถ รู้ว่าเออะไรสีเข้มสีอ่อนสามารถใส่ทั้ง2ด้านเพื่อนํามาใช้ได้ต่อจากนั้นนะครับเราเอาปีกของหมวก2ชิ้นนะครับประกบเข้าด้วยกันโดยการน,นําด้านถูกประกบกับด้านถูกนะครับกับมุมให้ตรงกันนะครับ ก็จะได้ปีกหมวกที่เรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นปุ๊บเราก็ใช้นะครับตรงกลางของหมวกนะครับมาประกบเข้าด,ด้วยกันโดยการนําด้านถูกประกบกับด้านถูกนะครับโดยจุดเริ่มต้นก็คือมุมทั้ง4ด้านหรือ4มุมนั่นเองนะครับกัดมุมทั้ง4ด้าน น,น,นะครับเราเอาปีกนะครับปีกกับพนังหมวกน,นะครับกัดมุมทั้งสี่มุมเข้าด้วยกันต่อจากนั้นปุ๊บเราก็กัดจุดก,ก,กลางนะครับกัดนะครับให้รอบต่อจากนั้นปุ๊บเราก็ไปเย็บหนึ่งเส้นนะครับนะครับเราเย็บหนึ่งเส้นโดยรอบนะครับ ต่อจากนั้นปุ๊บเราก็ล้มตะเข็บนะครับล้มลงด้านด้านล่างแล้วก็เย็บคิ้วหนึ่งเส้นนะครับการเย็บคิ้วนะครับเราทําให้ตะเข็บแข็งแรงครับผมเมื่อเราเย็บเสร็จแล้วนะครับเราก็เย็บจํานวน2ชิ้นนะครับแบบเดียวกันนะครับแล้วก็นําปีกหมวก2ชิ้นนะครับประกบเข้าด้วยกันนะครับเอาด้านถูประกบกับด้านถูนะครับวางซ้อนกันนะครับแล้วก็วางมุมให้ตรงกันนําแข็มมูดกัดมุมให้ตรงกันทั้ง4ด้าน ของปีกหมวกนะครับเราจะมีจุดกําหนดนะครับตรงกลางของปีกหมวกนะครับถ้าเข็บไยต่อของปีกหมวก นะครับต่อจากนั้นปุ๊บเราก็ใช้เข็มหมุดนะครับเกี่ยวตรงกลางให้เสมอกันโดยรอบนะครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับโดยเอาเข็มหมุดกัดนะครับโดยรอบต่อจากนั้นปุ๊บเราก็ไปเย็บหนึ่งเส้นนะครับเย็บเป็นวงกลมนะครับโดยการเว้นช่องไว้ประมาณ3ามนิ้วเพื่อที่จะพลิกลบกลับออกมานะครับเราเย็บหนึ่งละหนึ่งเส้นโดยรอบ ตรงบริเวณที่เราเว้นเอาไว้นะครับเราก็ล้วงกลับออกมานะครับนะครับก็จะก็ได้นะครับประมาณนี้ต่อจากนั้นปุ๊บเราสองชิ้นนะครับซ้อนกันให้เรียบร้อยนะครับซ้อนกันต่อจากนั้นปุ๊บเรานะครับ เมมตะเข็บนะครับจับตะเข็บนะครับสองด้านให้เสมอกันนะครับตะเข็บด้านข้างแล้วก็นําไปรีดนะครับโดยตะเข็บสองข้างจะต้องเสมอกันไม่มีการนะครับข้างหนึ่งข้างใดเหลื่อมนะครับอาจจะเอาเข็มุดกัดนะครับเพื่อเป็นแนวในการรีดส่วนโค้งของปีกหมวกนะครับตรงบริเวณตรงนี้นะครับเราพับเก็บไว้ด้านไหน นะครับนะครับแล้วนําไปรีดให้เรียบร้อยนะครับเมื่อรีดเสร็จปุ๊บเราก็จะเดินคิ้วโดวยรอบหนึ่งเส้นให้เริ่มจากตะเข็บด้านข้างปวดเข็มหมุดออก นะครับจากนั้นก็นําไปรีดให้เรียบร้อยนะครับจะสังเกตได้หมวกใบนี้นะครับสามารถใส่ทั้งสองด้านไม่จะเป็นด้านนอกหรือด้านในนะครับเราสามารถใส่ได้ทั้งสองด้านนะครับนะครับหมวกนะครับเป็นผลงานที่ใส่แล้วสวยสามารถใส่ได้ทุกโอกาสนะครับเวลาฝนตกก็สามารถสวมใส่ได้ ครับเป็นไงบ้างทัหมวกสวยและถูกใจหรือเปล่าครับหมวกสามารถใส่ได้2รูปแบบนะครับรูปแบบที่หน่งนะครับโดยการใส่ปิดหน้านะครับอีกรูปแบบนึงโดยการพับปีกหมวกขึ้นนะครับนะครับเรามาชมกันว่าครั้งต่อไปผมจะนําเสนออะไรสวัสดีครับ